จากตื่นขึ้นมาเจอโพสต์จุก อืม นะ จบ ปลดล็อกไลฟ์สดพ่อตื่นเก้าโมงเช้า คอนเสิร์ตคืนนี้ห้าโมงถึงสี่ทุ่ม อุ้ย เกินก่อนนะเยอรมนีวันนี้นะคะว้ายการที่มีการเทกล่าวเท็จนะโพสต์ของพ่อนะ เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา ฟ้องคนหาเงินใช้ดีไหมพะนะ อ่ะต่อต่อค่ะ ต่อต่อค่ะนะคะอุ้ย ขออ้าง อือหือ จาก เนาะล่าสุดบอจบคนด่าแม่ของลูกถูกหมดสนับสนุนการชนแก้วฉ่ำเมื่อฉันออกมาพูดความจริงรับไม่ได้จะมาฟ้องแม่ของลูกซะงั้นเออ ลูกผู้ชายตัวจริงวะนะเอา คือมาถามลูกผู้ชายตัวจริงตอนนี้ก็ว่าเขาเป็นอย่างนะเมื่อกี้ในไลฟ์สดนะเอ้ยอุ้ยสู้ไม่ได้ก็กลับมาเรื่องเพศ ความแมน ของผู้ชายสุดท้ายก็แม่ของลูกประเด็นคือเธออาจจะพูดจริงแต่เธอพาดพิงไปหมดปากบอกจบแต่ก็พูดเปิดศึกเขานะตอบโต้ตามกฎหมายอืมไม่แมนตรงไหน อย่าเป็นคนดีนะคนถูกกระทำอยู่คนเดียวสิเคยบอกแล้วว่าเธอมีหลักฐานก็เปิดมาเลยคนเขาจะตัดสินเอง ถามว่าพูดดีไหมวันนี้อืมพูดดีนะในวันนี้พูดดีมากมีบอกให้เพจต่างๆจบประเด็นหลักด้วยยังโทษอีกฝั่งเป็นเกย์อยู่นี่สิเงิดนะปลอพ่อของลูกเขาก็ไม่เคยฟ้องใครนะฟ้องแค่ที่ขอรับบุตรซึ่งเป็นผลดีต่อลูก ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายว้ายพี่น้องค่ะ นะว่ากันไปในความคิดเนาะของแต่ละคนขึ้นศาลก็ดีนะมันจะได้สุดๆจบๆไปนะคะโอ้ เนาะตะเบิงกันสิ นะตัวเองเปิดประเด็นสุดท้ายแล้วพอเขาเอ่ยอ่ะมีคำฟ้องขึ้นมาเอาฟ้องไผ่เขาก็ยังไม่ได้เอ่ยว่าสิฟ้องเพิ่นนี่อาจสิฟ้องติงก็ได้นะอาจสิฟ้องคนอื่นก็ได้หรือฟ้องอันคนที่หยิบยกขึ้นมาเป็นครูแทนก็ได้นะคะแต่สุดท้ายในสรุปเนาะจากแค่โพสต์ว่าฟ้องหาเงินไส้จากสามสี่หมื่นเธอว่านะ กลายเป็นว่าเอามาฟ้องแม่ของลูกบนะสงานเออเอออันนี้ตอบชัดเองนะเออแบบเคลียร์ๆเลยเนาะเอ้ยใครเนาะที่จะหวังจบ เคลียร์หน่อยพี่น้องขาเออผิดตับผิดใจไอ้ตรงที่สนับสนุนชนแก้วเบียร์ฉ่ำนี่ซอยกรีดกรีดรับเงินรับทองในเยอรมันของเขานะทำให้เดือดจนกลายต้องมาเป็นประเด็นวันนี้นะคะโอ้ยถ้าเบิงคิดจบศึกษา <laughs> เอ้ยนะมาอ่านโพสต์ของจี้ต่อเนาะ เกบิ๊กจะไม่โต้ตอบเป็นคนไม่สู้คนแต่ความอดทนก็มีน้อยรอบนี้จบที่ศาล กลับมาฟ้องแน่กรีด กรีดเลือดออกมาก็เป็นเกย์เลยเออเสือกมีลูกตั้งสองคนเนี่ยประเด็นเกย์ไม่เกย์คนไม่เคยใส่ใจหรอกแต่จะนอกใจก็ควรจบก่อนไม่ใช่บอกว่าผัวเป็นเกย์แล้วเลี้ยวงืองือแมน จริงๆจะมีใหม่ไม่มีใครว่านะคะบอกตรงเลยว่าเลิกซะก่อน เออ จริงๆไม่ใช่ได้เป็นข้ออ้าง เลิกกันซะก่อนเคลียร์กันซะก่อนจะจะมีรอยพัวถ้าผู้ชายมันชั่วก็ต้องหาอีกนะถูกเพลงเนี้ยเออแต่ไม่ใช่ถูกสำหรับแม่อืมนะ มันต้องเคลียร์เคลียร์ เนาะ <laughs> ผู้หญิงมีตำหนิไม่ได้มีปัญหาในชีวิตทั่วโลก เออคนผัวเดียวน่ะน้อยนะนั่นบุญวาสนาของเขาเนาะผู้หญิงเราก็เกิดอยากเป็น ผู้หญิงก็อยากได้ผัวเดียวเมียเดียวนี่แหละแต่มันไม่ใช่อ่ะย้อนตัวเองก็ไม่ใช่คนแรกเนาะอืม ไลฟ์จบเรื่อง ไลฟ์ เปิดภาคสองโวยปีที่สองถูกสรุปสายออโดเอาโดเอาโดทั้งคู่เลยอะจากแม่เล่านะเมื่อเอ่อครูบาวัด ไปบวชเลยอะเชิงกลาง ลานพญานาควันนั้น บุกป่าเผาถ้ำอุ้ย เอาโด <laughs> จุกอุ้ย อุ้ยทำไมมันลึกขนาดเนี้ยเอาจริงเอาจริงพูดดีแหละวันเนี้ยและ อ้อมเยอะไปหน่อยเขาก็ยอมรับว่านอกใจรู้สึกดีกับมือมิกจริงๆแต่ไม่เคยไป อ่าเส ไปสอยกันเนาะไปสอยกันนะแล้วเหตุมันก็เกิดจากการที่ถูกผัวไม่สนใจไปเที่ยวกับผู้ชายทิ้งให้เลี้ยงลูกคนเดียวลั่นพูดเรื่องพุ่มไม้ไม่จบไม่เช่นมีคลิปเขาออกมาเลยแต่พอพูดบ้างเรื่องหน้าสิบล้อหุ้ยผู้ชายเข้าบาร์โฮสไปทำอะไรกันนะ <laughs> พี่น้องค่ะสรุปจบวิเคราะห์วิเคราะห์นะคะ ไว้เลย แม่ใหญ่ของขึ้นจุก หน้าท้องจุกอกเพราะการชนแก้ววายที่เยอรมนีเอาจริงเรื่องของเรื่องของคู่เนี้ยถ้าเป็นของเพจนี้นะ ไม่มีใครส่งมามีแต่พวก เอฟ ซี ที่เขามาคุยไม่ใช่แบบที่อืมคิดว่า บิ๊กสั่งนะก็เหมือนของเพจที่ปกป้องเธอแหละเขาก็ทำกันเองแต่เธอหลุดประเด็นคนเขาด่าเธอเรื่องนอกใจจ้า จบเรื่องนั้นอืมค่อยขยายมาขยายเรื่องเกย์ต่อเนาะจะได้จบโอ้ยแล้วมีหลักฐานอะไรอ่ากลางเลย ไม่ใช่ยกออกมาแล้วก็วาง มันก็จะได้จบอืม จริงๆสักทีนะฮะ สุดมัน ฟังแล้วประเด็นนะหลักฐานพูดเป็นปีไม่เห็นมีออกมาสักทีนะฮะโอ้ยพูดสาบานจุดธูปหน้าบ้าน งานนี้เอามาเคลียร์กันพี่น้องคะรอฟังผลนะฮะพูดออกมาเยอะๆเขาก็จะเก็บข้อมูลเนาะ มาถึงก็จะได้มาเคลียร์นะโอ้ยการให้เดือดให้ดานเสียใจเพราะว่า โพสต์เขายิ้มเขาหัวเราะมีความสุขกันเนี่ยหรอโอ้ยคนเรามาทำงานเจอหน้า เอฟ ซี ก็ย่อมหัวเราะแจ่มใสนะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดมันออกมาเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาไหมอะโอ้แต่กรี๊ดแบบไหนอะกรี๊ดแบบมีคุณค่าอืม กรี๊ดแบบมีคุณค่านะคะกรี๊ดแบบได้ประโยชน์อือเนาะรับทิปรับมาลัยกลับบ้านเต็มเต็ม อันนี้คือจุดปัจจัยนะคะทัวร์คอนเสิร์ต ดูสิเนี่ย ดูสิงานอ่ะ
คิดดูว่าอีสานนครศรีเห็นไหมบอสบิ๊กก็ทำงานอยู่นะ
จ้างอีสานนคร บันเทิงศิลป์
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะ
เซ็นเรียบร้อยนะคะครึ่งล้านกว่า อ่านี่ไงตัวต้นเหตุ เออแต่เขาดีใจกับฉลองได้รับงาน กรีดออกมาคักๆเออเพราะความปัง นะความสำเร็จ ของเขา มันบ่ได้เกี่ยวอย่างกันเลย เหตุให้จุกไปได้จังใด
กรีดออกมาค่ะหญิง กรีดออกมาคัก
อืม
กรีดออกมาค่ะหญิง กรีดออกมาคัก
เนาะจบ จบหาเรื่องทำให้ตัวเองเจ็บ